เดินอยู่ ครับ เหมือนกับบ้านเรา ช่วงเวลาบ่ายก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ขอนำผู้ชมไปติดตามถ่ายรถไฟอีกสักขบวนหนึ่ง คนขับของเราแวบเข้าไปนอนแล้วออกมาแล้วครับ นัดกันไว้ที่บ่ายสองครึ่ง ตอนนี้บ่ายสองสามสิบสาม ขึ้นรถเตรียมตัวแล้ว ลูกทุ่งจริงๆ สำหรับรอบบ่ายนะครับ คนขับบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหามุมใหม่ แกก็รู้เรื่องรถไฟอยู่นะครับว่า รถจะมากี่โมงออกกี่โมง ถามปั๊บนี่รู้เรื่องเลย แต่ว่าแกก็ใส่ใจเรื่องรถไฟ เอาไม่เรื่องรถไฟขอให้บอกว่า <laughs> ก็จะพามาดูบอกจุดใหม่ในจุดนี้อาจจะสวยก็ได้ ก็เลยเอาตามใจครับ ว่าจะไปลองจุดเดิมตอนขาออกจากสถานี mandalay อันนี้เราเจอรางรถไฟแล้ว นี่เป็นจุดตัดถนน จุดนี้ก็จะมีชุมชนอยู่ข้างทางรถไฟเหมือนกันครับ
เนี่ย
นี่เล็ด
ไป
ดูนะครับที่นี่ตากเสื้อผ้ากันบนรางเลย
ဒီကနေတော့ထွက်လာမှာ
นี่เป็นช่วงของสถานีชานซู
ชั้นสู้
ชานซู ชานซูบูดา
ชั้นสู้สถานีชั้นสู้
ชานซู ตัวหนังสือลบไปตัวหนึ่งนะครับ ก็รอที่โค้งนี้รถจะออกจากสถานี mandalay น่าจะ สิบห้านาฬิกา ของเวลาที่นี่นะครับ ช้ากว่าเมืองไทยประมาณ สามสิบ นาที ข้างๆนี้ก็คือวัดนะครับ วัดที่นี่ต้องบอกว่าเยอะจริงๆแล้วผู้คนก็ศรัทธากับพระพุทธศาสนามากๆ และเป็นพระนี่ขับรถขับราได้ เห็นเณรเตะบอลเตะตะกร้อกันได้ เขาผ่อนคลายแล้วเขาก็บวชเรียนกัน แต่พระที่นี่ไม่ค่อยได้แตะเงินกันเท่าไหร่ น้อยมากครับ ไม่เหมือนบ้านเรา อ้าว เมื่อกี้ยังคานตุ๊บปองตุ๊บปองเนี่ย แอ่เนี่ย แอ่แอ่แอ่ อยู่ข้างทางรถไฟ แหม ทำตัวพิการหรือว่าคันหำก็ไม่รู้นะ เอาชึบชึบนี่ จึ๊กจึ๊กมือฟังภาษาไทยออกว่าไม่รู้ จึ๊บจึ๊บ เนี่ยซ้อมรบเหรอครับ ไม่ เอาจึ๊บจึ๊บ นี่ <laughs> เราก็อยู่ริมทางรถไฟนะครับ ตอนนี้ก็รอรถมากันอย่างเดียว ที่นี่ไม่น่าจะมีไม้กั้น ส่วนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ตากกันอยู่ใกล้ๆละแวกนี้แหละครับ บ้านที่พักอาศัยอยู่แถวนี้ก็คล้ายๆบ้านเรา แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็มี เป็นแนววิถีชีวิตนะ ฝั่งโน้นก็จะมีเหมือนกัน ฟากโน้นก็จะมีวัดเช่นเดียวกัน เราจะเห็นพระเดินอยู่ อันนี้เป็นทางคู่นะฮะ แต่ดูรางนั้นคดๆเหลือเกิน ไม่ค่อยเรียบ ดูจากร่องรอยนี่มีการเทหินอยู่นะ หินน่าจะดูดูใหม่อยู่ แต่จะไม่ค่อยได้อัด แต่ก็จะเป็นคอนกรีตเป็นหมอน ตรงทางออกนะฮะมุมโค้งนี้นะฮะที่จะมารอรถที่ออกจาก mandalay แล้วก็ไป Yangon เดี๋ยวเราจะรอกันรถออก สิบห้านาฬิกา นี่ก็ สิบห้านาฬิกาแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าออกตรงเวลาหรือเปล่า ตอนนี้คนขับมาก็แนะนำทุกอย่างเลยนะ บอกทุกอย่างเลย เสียอย่างเดียวนะฮะ ผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แกก็พยายามชี้บอกนะนี่จะยาโก mandalay mandalay ยาโกอยู่นั่นนะครับ อืม ระหว่างรอก็ยังพาชมนะฮะ การข้ามทาง เห็นรางเห็นเสื้อผ้าวางอยู่ใกล้ๆ ก็คล้ายๆบ้านเรา นี่เป็นวิถีชีวิตของคนริมรถไฟนะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเอง ได้ยินเสียงหวีดนะเป็ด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  มาแล้วครับ เป็นรถจาก ซี อาร์ อาร์ ซี ต้าเลี่ยนนะครับ ข่าวว่า สองพัน แรงม้า หวีดลั่นเลยครับ อือหือ คันเดิมกับเมื่อเช้าครับ ตู้ที่เป็นเบาะนั่งจะเป็นตู้ Upper Class นะ แล้วตู้ธรรมดาเป็น Ordinary Ordinary Class ข้ามไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ Yangon นี่ก็คือขบวนที่ ออกจาก mandalay นะฮะ ไม่รู้เลขขบวนเลย <laughs> ช่างมัน บ่ายสามตรงตอนนี้บ่ายสามเจ็ดนาทีนะครับ มาแป๊บเดียว ผม เดินทางมาหาอะไรกินแล้วสี่โมงเย็นจะมีรถ รถธรรมดา แต่ยังไม่กินนะฮะ
နဘူးပဲနဲ့နဘူးအော်ဦးလေးဟာတဘူးပဲလိုက်သုံးဘူး
สั่งน้ำก่อน เอ่อเมื่อกี้นี้เป็นรถพิเศษนะครับ น่าจะเป็นรถเร็วที่สุดที่เขามีแล้วก็ ขบวนต่อไปจะเป็นรถธรรมดาที่ใช้ตู้เหลืองๆแดงๆนะฮะตู้แถบเหลืองคาดแดง ตอนนี้ก็จอดกันก่อน ไปซื้อน้ำนะฮะอากาศ ร้อน ร้อนจริงๆ ต้องบอกว่าการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับสำหรับการติดตามถ่ายรถไฟ ปกติก็ถ่ายแค่ ในประเทศ
嗯，是啊。ညညည
นี่ก็เห็นบ้านเมืองอื่นนะบ้านเข้าเมืองเรามันต่างกันยังไงเป็นอะไรยังไง
ည
นี่เราเลาะขอบทางรถไฟไปนะครับ จะไปฝั่งฝั่งสถานี mandalay ตรงทางออก นี่ขี่ตัดไปเลยนะไม่ต้องรอไม่ต้องมอง <laughs> ดีเหลือเกิน อีกจุดตัด จุดหนึ่ง โอ้นี่มี สองทางนะเป็นทางคู่ เนี่ยข้างๆก็มีบ้านคน เหมือนเดิม นี่เรามาใน ไม่ได้มาเที่ยวแหล่ง แสงสีหรืออะไรมากมายนะส่วนมากก็จะเป็น ไปดูบ้านเก่าเมืองเก่าชุมชนว่าพาย้อนยุคย้อนอดีตนะที่ผมมานะ แต่ก็ไม่เอาเอาลงแค่คลิปรถไฟก็พอ นี่ก็อีกจุดตัดหนึ่ง ผ่านจุดตัดโน้นมาแล้วก็มาจุดตัดนี้นะแล้วก็ ขี่ตัดไปเลยแบบนี้ นี่ก็ริมทางนะ ทางไหนมีเด็กเดินเล่นนั่ง คนเดินใช้ริมทางคล้ายๆช่วงยมราชบ้านเรา มีตากผ้า ว้าลุยจริงๆ เรา เดินทางมาถึงจุด บริเวณทางออกนะ ทางออกของรถไฟ ที่ออกจากสถานี mandalay ก็คือตรงโค้งนี้
อืมเธอก็อยู่ตรงนี้ก็ได้
อืม มาอยู่ตรงทางออก ของ สถานี mandalay มีรถสับเปลี่ยนออกมา ตัวรถนั้นเด้งดึงดึงดึงเลยนะน่าจะรางไม่ค่อยจะเรียบ อ้าวโอ้ข้างหน้าก็เปิดได้ด้วยเอ้าโอ้โหเหมือนหุ่นยนต์เลย รถยังจอดนิ่ง ถอยไปแล้ว กลับเข้าย่านไปแล้ว น่าจะไปทำรถอะไรสักอย่าง สี่โมงเย็นจะมีรถธรรมดานะครับเมื่อกี้ขบวนที่ผ่านโค้งนั้นเป็น น่าจะเป็นรถด่วนแล้ว ก็มีตู้พิเศษตู้สีฟ้าด้วย วิถีชีวิตช่วงบ่าย ใกล้จะสี่โมงตอนนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที เวลาท้องถิ่นของที่นี่ เด็กๆและผู้คนก็ เล่นกันบนรางบนทางรถไฟ รถถอยเข้าไปข้างในสุดเลยนะฮะ ข้างๆนี้นะเหมือน รถญี่ปุ่นเลย ที่นี่มี ฟู้ดแพนด้าด้วย สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที เหลือเวลาอีกประมาณแปดนาทีรถขบวนรถธรรมดาน่าจะออกมา ส่วนนี้เป็นน่าจะรถญี่ปุ่นนะครับเหมือน มันส่งขายกีหะแต่ไม่รู้นะไม่รู้ใครรู้นี่บอกผมที ใครที่เป็นเซียนรถไฟตัวจริงรถไฟญี่ปุ่นนะบอกหน่อยรถเก่าจอดอยู่นะครับ คันเมื่อกี้เหมือนรถญี่ปุ่นแต่คันนี้นะเหมือนรถอะไร ใครที่รู้ก็บอกทีทรงมันเหมือน จี อี เอ นะแต่มันก็เหมือน ใครที่เป็นเซียนรถไฟช่วยดูให้หน่อย ทางโน้นก็รถญี่ปุ่นนะ อีกสี่นาทีนะครับสิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที เดี๋ยวรถก็จะออกมาแล้วขบวนรถธรรมดา เสียงหวีดมาแล้วนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ออกตรงเวลา แต่เวลาปลายทางนั้นเขาบอกว่ามีเสียเวลาอยู่บ้าง ก็ไม่ต่างจากรถไฟของไทยเรา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีรถโผล่ออกมาแล้ว
ရထားထွက်လာရင်
อันนี้เป็นรถธรรมดา จะใช้เป็นตู้สีเหลือง แถบแดงอยู่ข้างล่าง
နောက်ဆုတ်တိုက်လမ်းသွားမှာတိုက်လမ်းသွားမှာလို့
โบกธงเขียวเหมือนกับบ้านเรา ไปทางโน้นไป โบกธงเขียวเหมือนกับบ้านเรา นี่เป็นรถ ธรรมดา Ordinary Class ทั้งหมด มอไซค์ก็ขี่ไปขนาบข้างกันไป บายบายด้วย อ่า ก็มีตู้ชั้นสองด้วยนะ Upper Class รางนี้มันทรุดมันโทรมจนเหมือนไม่ได้ใช้นะ แต่ก็ใช้งาน โอ้โห ดูครับ <laughs> เท้าใคร โอ้โห มี ตู้สินค้าหรือเปล่า หรือตู้พัสดุติดมาด้วย เอาละครับ วันนี้ก็จบกัน รางนี้มันทรุดโทรมจนเหมือนไม่ได้ใช้นะ ก็ใช้งาน มี ตู้สินค้ามาด้วย เอาละครับ วันนี้ก็จบกัน โครงเพลงโครงเพลงเลยนะ รถออกโครงเพลงกัน รถหมาข้ามทาง
ဟိုမှာလေဟိုမှာလာတာတာ။
โอ้โหโคลงเคลงโคลงเคลงเลยนะ รถออกนั้นโคลงเคลงกัน แล้วหมาก็วิ่งข้ามทางครับแหมมันรู้เลยรถขวางอยู่ วันนี้ขบวนรถออกจาก Mandalay รอบบ่ายสองขบวนหมดไปแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็พามารับชมเพียงเท่านี้เห็นรถโยกเยกแล้วแหมกลับไปดูบ้านเรานั้นดูสบายเหลือเกิน เอาละก็ไม่เป็นไรครับก็รอการพัฒนาต่อไป วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ